ถ้าในเฉพาะ section ของเตาแก๊สอะเราน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆ เราเป็นรายแรกที่ทำ safety valve หลังจากนั้นเป็นมาตรฐานเลย ทุกคนก็เป็นระบบนี้หมด มีลูกค้าหลายรายเลย ซื้อ LuckyFlame แม่สั่งมา อันนี้เป็นคำที่ได้ยินบ่อยที่สุด จากเตาแก๊สธรรมดาทั่วไป ตอนหลังก็เริ่มปรับเปลี่ยนเป็นกระจก temper ปรับดีไซน์สินค้าใหม่ให้ modern มากขึ้น เราก็จะเน้นลูกค้าที่ต้องการสินค้ามีคุณภาพ เชื่อมั่นในความปลอดภัยนี่คือจุดแข็ง LuckyFlame ตอนแรกก็เช่าเอาตึกแถวสองห้อง เมื่อก่อนยังใช้แบบกรรไกรตัดมือคุณแม่ก็จะเป็นแผลเวอะหวะไปหมด <laughs> ความยากก็คือตอนแรกเนี่ยคนก็จะไม่รู้จัก เริ่มด้วย Product Differentiate เราเป็นรายแรกที่ทำ Safety Valve ก็คือว่ากดแล้วบิดอ่าถึงจะติด ถ้าเป็นเตาแก๊สในสมัยแรกเนี่ยลูกบิดหมุนได้ฟรีเลย หมุนปุ๊บแก๊สออก หมุนปุ๊บแก๊สออกอันตราย ถ้าเด็กมาบิดเล่นหลังจากนั้นเป็นมาตรฐานเลย ทุกคนก็เป็นระบบนี้หมด ช่วงที่ strong ที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่เริ่มทำโฆษณาทางทีวี เป็นแบรนด์เตาแก๊สแบรนด์แรกที่ทำโฆษณา LuckyFlame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน เป็นยุคของ Music Marketing เนาะพอมันเป็นเพลงคนก็จะจำได้ติดหู น่าจะเป็นโฆษณาที่ประสบความสำเร็จที่สุดของบริษัท ผมก็มาทางสาย Product Development เลย สินค้าใหม่ๆทุกตัวก็จะผ่านมือผม จากเตาแก๊สธรรมดาทั่วไป ตอนหลังก็เริ่มปรับเปลี่ยนเป็นกระจก temper ให้มีการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวที่มี Thermo Sensor และ Safety Device สำหรับ Silver Gen หรือว่าคนที่ขี้ลืมสมมุติเราตั้งหม้อทิ้งไว้ แล้วเราไปทำอย่างอื่น มันเริ่มจะไหม้แล้วเนี่ยมันจะตัดแก๊สเองเลย ในส่วนของคนรุ่นใหม่เนี่ยเราก็ทำตลาดในส่วนของออนไลน์ให้เข้าถึงมากขึ้น ปรับดีไซน์สินค้าใหม่ให้ modern มากขึ้นทำยังไงให้แบรนด์ของเราเป็น top of mind ถ้าคิดจะซื้อเตาแก๊สหรือว่าที่มันเกี่ยวข้องกันอย่างเครื่องดูดควันเตาอบอะไรอย่างนี้อ่านึกถึง LuckyFlame เป็นอันดับหนึ่ง งาน collab ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่ง มันเป็นอะไรที่ว้าวที่แบรนด์สองแบรนด์ที่ดูแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันอ่ามันมาทำงานร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็น Carnival หรือว่า Perspective ออกเป็นรุ่น Limited Edition ขึ้นมา ซึ่งมันก็จะได้ฐานตลาดของทั้งสองแบรนด์มาร่วมกัน Hero Product ยังคงเป็นเตาแก๊สเพียงแต่ว่าเราก็มีการขยายลายเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดควันซิงค์หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็ก Kitchen Appliance เช่นเตาไมโครเวฟหม้อหุงข้าว เตาอบ เครื่องปั่นสมูทตี้ของเราผลิตชิ้นส่วนเองเกือบหมด อันนี้เป็นจุดแข็งของเราที่เราสามารถควบคุมคุณภาพได้ ตลาดต่างประเทศก็จะขยายจากการไปออกงานแสดงสินค้า มี partner แนะนำกันมา ความยากเนี่ยอยู่ที่การหาลูกค้าที่ใช่ ลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้จริงๆ จะไม่รู้ถึงความต่างว่าเตาแก๊ส LuckyFlame ต่างกับเตาแก๊สถูกๆยังไง เราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าทำไมของเราถึงแพงกว่าทำไมเราถึงกล้ารับประกัน ห้า ปี ตลาดที่เป็น low end เลยจะไม่ใช่ตลาดของเรา เราก็จะเน้นลูกค้าที่ต้องการสินค้ามีคุณภาพ เชื่อมั่นในความปลอดภัยนี่คือจุดแข็งต่อไปก็คือทำยังไงให้สินค้าเนี่ยมี value add ได้มากขึ้น เราขยาย line up ไปเป็นสินค้าที่ high value มากขึ้น เช่นเตาที่เป็น built in แต่ถ้าใน segment เดิมเราก็ต้องปรับปรุง process ให้มันกระชับมากขึ้น ให้ต้นทุนการผลิตมันลดลง เราไม่ให้ gap มันต่างกันเกินไปนะสามารถเชียร์ได้ว่าคุณเปลี่ยนไปใช้ LuckyFlame สิเพิ่มเท่านี้เองอย่างตัวที่เราขายดีที่สุดก็คือเตาแก๊สตั้งโต๊ะตัวหนึ่งประมาณ สองพัน บาท ใช้ดีๆเนี่ยใช้กันได้แบบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลย หารออกมาเป็นไม่ถึงวันละบาท มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงในความปลอดภัยของคุณไหม แทนที่จะซื้อกับตัวหนึ่งไม่ถึงพันบาทใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่แล้วต้องเปลี่ยน แต่ที่สำคัญกว่าถ้าเกิดมันรั่วมันไม่ปลอดภัยขึ้นมา อันนั้นไม่คุ้มกัน สามสิ่งที่เราจำเป็นต้องพัฒนาตลอดเวลาคือผมเรียกเป็น สาม พี แล้วกันหนึ่งคือ Product ทำยังไงให้เรามี Product ใหม่ๆ เหมาะสมกับตลาดแข่งขันได้ สอง ก็คือเรื่องของ Process มันมีอะไรที่สามารถปรับปรุงได้ P ที่ สาม คือ People ทำยังไงเราจะพัฒนาคนของเราให้เก่งได้คุณแม่พูดเสมอ วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ทำยังไงให้ดีกว่าวันนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่พยายามสืบทอดกันมา แล้วก็พยายามจะให้ทุกคนในบริษัทมี ดี เอ็น เอ ตรงนี้ไปด้วยกันจุดมุ่งหมายสูงสุดเลยอ่ะคุณเข้าไปซื้อทั้งครัวเป็น LuckyFlame หมดเลย แน่นอนทุกสินค้ามีเจ้าตลาดของเขา เราจะทำ product ยังไงให้เข้าไปในสู่ช่องว่างที่คนอื่นเขายังไม่ได้เข้าไป คุณภาพคือจิตวิญญาณของเรา ถ้าเรามีสินค้าที่คุณภาพดี ราคาเหมาะสม ลูกค้าซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่า ยังไงก็อยู่ได้เติบโตได้ครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ